ข่าวดี เช็คเลย กลุ่มนี้ รับเงิน 6,000 บาท เงินอะไร กลุ่มไหนได้บ้าง เช็คด่วน ก่อนจะไปรับชม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ เช็คเลย เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนธันวาคม 2565 โอนเข้าบัญชีแล้ว พร้อมแจ้งปฏิทินการโอนเงินถึงกันยายน 2566 กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด แจ้งปฏิทินการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ตุลาคม 2565 ถึงกันยายน 2566 โดยเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบ สำหรับครอบครัวที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชี 600 บาทต่อเดือนดังนี้ 1. เดือนธันวาคม 2565 วันที่จ่ายเงินอุดหนุน วันศุกร์วันที่ 9 ธันวาคม 2565 2. เดือนมกราคม 2566 วันที่จ่ายเงินอุดหนุน วันอังคารวันที่ 10 มกราคม 2566 3. เดือนกุมภาพันธ์ 2566 วันที่จ่ายเงินอุดหนุน วันศุกร์วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 4. เดือนมีนาคม 2566 วันที่จ่ายเงินอุดหนุน วันศุกร์วันที่ 10 มีนาคม 2566 5. เดือนเมษายน 2566 วันที่จ่ายเงินอุดหนุน วันจันทร์วันที่ 10 เมษายน 2566 6. เดือนพฤษภาคม 2566 วันที่จ่ายเงินอุดหนุน วันพุธวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 7. เดือนมิถุนายน 2566 วันที่จ่ายเงินอุดหนุน วันศุกร์วันที่ 9 มิถุนายน 2566 8. เดือนกรกฎาคม 2566 วันที่จ่ายเงินอุดหนุน วันจันทร์วันที่ 10 กรกฎาคม 2566 9. เดือนสิงหาคม 2566 วันที่จ่ายเงินอุดหนุน วันพฤหัสบดีวันที่ 10 สิงหาคม 2566 10. เดือนกันยายน 2566 วันที่จ่ายเงินอุดหนุน วันศุกร์วันที่ 8 กันยายน 2566 ผู้ปกครองสามารถตรวจสอบสถานะสิทธิโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้ด้วยตนเองที่เว็บไซต์ ตลอด 24 ชั่วโมงโดยกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนผู้ลงทะเบียน และเลขประจำตัวประชาชนเด็กแรกเกิด ทั้งนี้สอบถามเพิ่มเติม โทร 0820917245 และ 0820379767 และ 0834313533 และ 0657313199 ในวันเวลาราชการวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 17 น.หรือศูนย์ช่วยเหลือสังคมกระทรวงพัฒนาสังคม โทร 1300 ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งนี้ ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับฟังรับชม และเป็นกำลังใจให้ทางแอดมิน และอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ